เรียนภาษาจีนผ่านอักษรจีนที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวัน 3500 คำ วันนี้มาถึงคำที่ 73 นะครับ คำที่ 73 เนี่ยคือคำว่า 手手 ที่แปลว่ามือนะครับ โดยอักษรภาพของคำว่ามือนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของมือที่มีนิ้ว 5 นิ้วนะครับ เห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับ โดยคำว่ามือเนี่ยความหมายแรกนะครับ ก็จะแปลว่ามือนะครับ อย่างเช่น手掌ฝ่ามือ 手指นิ้วมือ 握手ก็คือจับมือนะครับผม ทีนี้เนี่ยนอกจากที่จะแปลว่ามือแล้วเนี่ย ปกติเราใช้ทำงานเราก็ใช้มือทำใช่ไหมครับ มันก็จะแสดงถึง skill หรือวิธีการในการทำงานเช่นกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ手段手段ก็คือวิธีการนะครับ手法手法ก็คือคล้ายๆกับเทคนิค แล้วก็手艺手艺ก็คือฝีมือ手段ที่เป็นวิธีการส่วนใหญ่มันจะเป็นวิธีการในการจัดการปัญหาต่างๆนะครับผมไม่ได้เป็นวิธีการทำแต่ว่าเป็นวิธีในการจัดการปัญหานะครับผมและนอกจากนั้นนะครับ อะไรที่เราเขียนด้วยมือเนี่ยเราก็จะสามารถใช้手ในการประกอบคำเช่นกัน อย่างเช่น手稿手稿ก็คือต้นฉบับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยยังไม่มีคอมขนาดนั้นวิธีเขาเขียนอะไรอย่างนี้เขาจะเขียนลงกระดาษเนาะเหมือนเป็นต้นฉบับนะครับผม手写手写ก็คือเขียนด้วยมือ手账手账手账ก็คือสมุดบันทึกที่เขียนด้วยมือเหมือนกันเพราะเมื่อก่อนสมุดบันทึกเราก็จะเขียนด้วยมือซะส่วนใหญ่ก่อนที่เราจะมีคอมพิวเตอร์เนาะครับผม ต่อไปนะครับ นอกจากนั้นนะครับ มันยังพูดถึงอะไรที่เล็กๆที่จับด้วยมือได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ手机手机คืออะไร手机ก็คือมือถือเพราะเราสามารถจับด้วยมือได้ หรือว่า手册手册คือสมุดเล่มเล็กๆนะครับ ที่ถือด้วยมือได้นะครับผม handbook นะครับผม หรือว่า手柄手柄ก็คือที่จับที่เรากำด้วยมือได้นะเพราะมันเป็นอันเล็กๆนะครับผม และความหมายสุดท้ายนะครับ มันสามารถเอ่ยถึงเกี่ยวกับคนก็ได้นะครับ มันก็ความหมายคล้ายๆกับว่าเป็นแปลว่าคนได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น对手对手ก็คือคู่ต่อสู้ของเราเนาะ歌手歌手ก็คือนักร้อง 助手助手ก็คือผู้ช่วยนะครับผม และอันนี้ก็คือคำว่า 手แล้วก็ความหมายต่างๆของเกี่ยวกับ 手นะครับ ถ้าชอบอะไรแบบนี้อีกอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ